วันนี้เรามาอยู่ในพื้นที่ของ อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะทางคณะสงฆ์ จังหวัดนครปฐมนะธรรมยุทธ์ โดยท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระสิริวัชระ
อาจารย์ครับน้ำเอาลงเท่าไหร่ครับ ผมซื้อเติมมาอีกสามสิบเท่ากับมีร้อยประมาณร้อยร้อยสามสิบกว่า
ท่านเจ้าหน้าอำเภอบางเลนธรรมยุทธ์
เราไปลงพื้นที่ตรงนี้ลงลงไปวัดใหม่
งั้นก็เอา แปดสิบ แปดสิบ ถอยถอยถอยพอ
ธรรมสิทธิ์นี่เขามาจากที่ไหนอะ ฮะ นี่มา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 จากที่ไหนอะ
มาด้วยกัน
อ่ะอายมไก่มาจากที่ไหนอะไม่รู้จัก มาจากกรุงเทพไหมอะ อันนี้ก็เป็นสิ่งของที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมธรรมยุทธ์ นะได้จัดขึ้นมาเพื่อจะนำมาไว้ในพื้นที่เพื่อให้ทางผู้นำองค์กรผู้นำท้องถิ่นได้ดำเนินการแจกจ่ายกับประชาชน นะในพื้นที่ต่างๆนะ
อนุญาตให้จีวรปลดจีวรแล้วครับ
ขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญูนะจังหวัดนครปฐม นะโดย เอ่อโดยโยมไก่นะโยมไก่ แล้วก็ขอบคุณดีเจกบนิสาชน ด้วยนะ
ไปเน้นเน้น
อันนี้น้องเนนมาลุยโดยตรง แล้วก็นมัสการท่าน หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมธรรมยุทธ์นะหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสิริวัชระเมธีหรืออะไรกันนะ
วชิระเวที
วชิระเวทีนะ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมธรรมยุทธ์นะผู้นำ แล้วก็อาจารย์ประสิทธิ์พระครูพระครูประสิทธิ์วรวัฒน์นะเจ้าหน้าอำเภอบางเลนนครปฐม แล้วก็โยมดีเจกบนิสาวชนขอบคุณด้วยบริษัทพัทยาฟู้ดอินดัสทรีจำกัดผู้ผลิตจำหน่ายปลากระป๋องตามมงกุฎทะเลตานอติรุสที่มอบถวายปลากระป๋องมานะ ในการที่จะมาทำถุงยังชีพด้วยนะขอบคุณด้วย นะ ทุกคนทุกท่านมีความสำคัญนะ ในการช่วยเหลือในการช่วยเหลือสังคม นะก็เรียกว่าวัดไม่ได้ทิ้งโยม นะเวลาญาติโยมมีความสุขญาติโยมก็ช่วยวัด ใส่บาตรพระเวลาโยมมีความทุกข์พระก็ช่วยโยมนะพระก็ช่วยโยมก็คือก็จะสนับสนุนหรือว่าเอ่อดูแลโยมในยามที่โยมเดือดร้อนก็เรียกว่าพระไม่ทิ้งโยมโยมไม่ทิ้งพระนะ วัดไม่ทิ้งโยมโยมไม่ทิ้งวัด อ่านี่ก็ กำลังให้สามเณรวัดสิรินธรก็ช่วยกันขนของนะลงจากรถนะลงจากรถ นะขนของลงลงลงจากรถ อ่านี่เป็นภาพ
เอาแค่ประตูเนนแค่ประตูนะ ไม่ต้อง เนเนเนนะโยมนับด้วยเนโยมเนนะโยมนับด้วย
นี่น้องเนนของวัดศรีอินทร์ก็ ช่วยกันขนของ อ่า อันนี้เป็นของที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมธรรมยุทธ์ โดยท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระสิริวัชระ เวเวทีนะ เจ้าคณะจังหวัดนครปฐมธรรมยุทธ์แล้วก็ท่านอาจารย์พระครู ประสิทธิ์วรวัฒน์เจ้าคณะอำเภอบางเลนธรรมยุทธ์ อาตมาพระครูปลัดสมศักดิ์ธนวังโส นะแล้วก็วัดอ้อมน้อยก็เราด้วยแล้วก็คณะสงฆ์ ในจังหวัดนครปฐมแล้วก็วันนี้ขอบคุณมูลที่ร่วมกตัญญูจังหวัดนครปฐมด้วย นะนำโดยโยมไก่นะโยมไก่ ไม่รู้จักชื่อจริงรู้จักเดียวคือโยมไก่นะ อ่าแล้วก็ดีเจกบนิสาชนนะผู้ใหญ่บ้านของตำบลอ้อมใหญ่หมู่สี่ แล้วก็หมู่ไหนไม่รู้นะ หมู่สี่ อันนี้เราอยู่ที่อำเภออินบุรีนะตรงข้ามกับโรงพยาบาลอินบุรีอันนี้เป็นสิ่งของที่ทาง ได้จัดแล้วก็มอบเอามาเตรียมมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะแต่จะผ่านทางผู้นำองค์กรหรือว่านะทางผู้นำองค์กรแล้วก็ผู้นำองค์กรก็จะได้เช็ครายนามรายชื่อของผู้รับของผู้ที่ประสบภัยพิบัตินะเพื่อนำไปมอบให้นะเพื่อนำเพื่อนำไปมอบให้ อันนี้เป็นถุงยังชีพประมาณสองร้อยชุดนะ สองร้อยชุด นะขอบคุณบริษัทพัทยาฟู้ดอินดัสทรีจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปลากระป๋องตามมงกุฎทะเลที่ได้สนับสนุนปลากระป๋องมา สามพันห้าร้อย กระป๋องนะในการนำมาจัดทำถุงยังชีพในครั้งนี้ด้วยนะขอบคุณด้วยบริษัทพัทยาฟู้ดอินดัสทรีจำกัดนะ อ่าช่วยอุดหนุนเยอะๆนะปลากระป๋องตามมงกุฎทะเลปลากระป๋องตามนอติลุส นะปลากระป๋องนอติลุสนี่ท่านอาจารย์ประสิทธิ์
อ่ะเรียนพร
นั่นเจ้าหน้าอำเภอบางเลนนะเจริญพรร้อยกว่าคนนะ อ่า
ช่วยกันมาช่วยกัน
ร้อยกว่าคน นี่แหละเขาเรียกว่าสิ่งที่พระทำนะ เวลาญาติโยมเดือดร้อนเนี่ยพระไม่ได้ทิ้งโยมนะ พระไม่ได้ทิ้งโยมนะพระก็จะช่วยโยมดูแลชาวบ้านตลอดเวลา นะคือคือสิ่งสิ่งที่พระทำเนี่ย บางทีท่านก็ไม่อยากให้เห็นแต่ก็ต้องให้โยมเห็นว่า พระไม่ได้รับอย่างเดียวพระก็ยังช่วยเหลือชาวบ้านในยามที่ชาวบ้านเดือดร้อนในยามที่ชาวบ้านลำบากในยามที่ชาวบ้านทุกข์วันนี้เราเดินทางมาจากนครปฐมนะอำเภอ เอ่ออำเภอสัมพานนะร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมธรรมยุทธ์ นะก็ได้เนี่ยนำสิ่งของเนี่ยเอามามอบให้กับประชาชน นะที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติน้ำท่วมไม่สามารถลงไปได้เพราะว่าบ้านที่น้ำท่วมเนี่ยมิดหลังคาเลยนะอยู่ที่อำเภออินบุรีนะอินบุรีอันนี้ก็โยมดีเจกบนิสาชนนะ อ่านี่ก็ จัดเดี๋ยวจะลงพื้นที่อันนี้ขอบคุณโยมไก่เนี่ยโยมไก่ อาสา ร่วมกตัญญูกรรมการร่วมกตัญญูจังหวัดนครปฐม นี่ก็รู้จักกันมาหลายปี นะแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอกันนะ <laughs> นะ แต่ไม่ค่อย
เป้าหมายเดียวกันจุดประสงค์เดียวกัน
อ่า วันนี้อาตมาก็ไปประมาณสี่จังหวัดนะไปสุโขทัยมารอบหนึ่งไปเพชรบูรณ์ หล่มสักมารอบหนึ่งแล้วก็นคเอ่ออยุธยาอันนี้มาที่นครมาที่เอ่ออะไรนะจากสิงห์บุรีแล้วก็เดี๋ยวยี่สิบสามนะก็อาจจะมีไปที่ บางบานนะบางบานบางบานก็คือจังหวัด เอ่ออยุธยาอีกรอบหนึ่งนะ อ่านี่ก็สามเณรก็ช่วยกันขน ขอบคุณสำหรับร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ คนดูนะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบคนดูนะไลฟ์สดในครั้งนี้ อันนี้ลูกๆเณรมาช่วยกันนะลูกๆเณรมาช่วยกัน อ่าอันนี้ถุงยังชีพประมาณสองร้อยชุดนะประมาณสองร้อยชุด สองร้อยชุดโดยประมาณอันนี้ก็เป็นถุงยังชีพที่ทางคณะสงฆ์เอ่ออำเภอจังหวัดนครปฐมธรรมยุทธ์โดยท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระสิริวัชระเวที นะเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมธรรมยุทธ์ท่านอาจารย์พระครูประสิทธิ์วรวัฒน์ นะเจ้าคณะอำเภอบางเลนธรรมยุทธ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม นะแล้วก็ มูลที่ร่วมกตัญญูจังหวัดนครปฐม นะแล้วก็คณะแล้วก็อาตมาพระครูปลัดสมศักดิ์ธนวังโสวัดอ้อมน้อย อันนี้มหานิกายนะแต่ทำงานด้วยกันได้หมดนะแล้วก็นี่ทีมงานจิตอาสาที่จิตอาสาภาคเจ็ด แจ้งข่าวภาคเจ็ดของจังหวัดของอำเภอสัมพานนครปฐม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือรถที่มาคือร่วมกตัญญู ร่วมกตัญญู มูลที่ร่วมกตัญญูจังหวัดนครปฐม นะ
สุดท้ายหนึ่งร้อยครับขอบคุณมาก สองร้อย สองร้อยครบครับ
สองร้อย
อันนี้ทำพิธีมอบตอนบ่ายสามครับ
อ่า
วันนี้ทำพิธีมอบตอนบ่ายสามเหลือเหลือเวลาดูเดี๋ยวเราไปลงพื้นที่กันก่อนเข้าวัดก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวนี้จะมีคณะสงฆ์กรุงเทพมาทำพิธีมอบด้วย นัดรวมกันตรงนี้ครับ
มี เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะมีพิธีมอบประมาณบ่ายบ่ายสองไอ้บ่ายสามนะ บ่ายสาม
เอาล่ะไม่เป็นไรคุณโยมเขานับ เช็คลงจากรถแล้ว
นี่ท่านศาลเจ้าอำเภอบางเลนธรรมยุทธ์
เป็นระเบียบเรียบร้อยก็ใช้ได้ละ
ท่านอาจารย์ประสิทธิ์นะท่านอาจารย์พระครูปลัดวรวัฒน์
ครับครับ ไป เนนขึ้นรถ
สิทธิวรวัฒน์นะ
ผมจีวรขึ้นรถครับ
เบียร์
ถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวบ่ายสามมาทำพิธีมอบตรงนี้
เดี๋ยวพี่อาจารย์จากนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะ
นี่เราลงไว้ก่อนเฉย
ให้กับวัดโบสถ์แล้วก็มันจะมีของที่เป็นลังอยู่ท่านจะให้วัดสามวัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมให้ถ้วยเตรียมเรือ
อันนี้
ก็
อันนี้ไม่ยอมขายกระเพาะปลาวันนี้มาช่วยของมาช่วยคน อ่าอันนี้คนดูกี่คน
คนดูเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย
ร้อยกว่าคนก็พอแล้ว
อ๋อครับ
ไปแล้วนะเอาอย่างนี้ไปแล้ว
แล้วคนก็เยอะแล้ว
เก็บให้หน่อย
อืม อืม
อ่าเนนเอาจีวรครับขึ้นรถ
อ่ารวมกตัญญูมวยที่รวมกตัญญู
เนี่ยเราไปลงไหนอีก
เอาไปนู่น
ไปไปที่จุดนู้นเลยครับ
ทางนู้นลงสระ
อันนี้เข้าวัดเดี๋ยวนี้เข้าวัดอันนี้เข้าวัดอ่ะ
เอาวัดเราอยู่วัดเอ้ยเราอยู่เป็นพระของเขาวัดด้วย นี่มูลที่ร่วมกตัญญูนครปฐมขอบคุณด้วยมูลที่ร่วมกตัญญูนครปฐม นี่ เราก็มาช่วยกันลูกเนรลูกเนรนี่เริ่มคันแล้วนะเริ่มมีอาการคันแล้ว นะ อืม เริ่มมีอาการคันแล้ว โอเคนะเดี๋ยวจบกันไลฟ์สดไว้ก่อนนะค่อยมาเจอกันใหม่นะ
ที่มอบบ่ายสามจะมานะที่มาลงไว้
ครับครับครับ ครับ